สวัสดีครับ วันนี้ซ่อม สเตอริโอยี่ห้อเทคนิคครับ ลูกค้า นำสเตอริโอมาแปลงใส่สัญญาณบลูทูธนะครับ ฟังเสียงครับ
Galaxy เอ ห้าหก เอ สามหก ห้าจี วิดีโอ โฟร์ เค เก็บ moment ให้ชัดสดแค่ไหนก็ถ่ายชัดแคปชัดทุก detail
คนนี้มันที่อีแอนโทเนีย น่ารักสดใสจะมีหัวใจไปกินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางตกแค่พูดเดียว เอาละคืนนี้มีสิทธิ์ตุ้มเล็งแน่ๆเชียว
พร้อมยังครับพี่น้องพร้อมยังพร้อมยัง สวัสดีครับสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยคุณที่รักทุกท่านครับ
ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แปลงบลูทูธเข้าไปใหม่แล้วครับ จากสเตอริโอ ไม่มี ตัวรับบลูทูธนะครับ อันนี้ก็เปิดเพลง ตามใจที่ว่าจะเปิดได้เลยครับ เปิดเพลงตามใจชอบได้เลยครับ เลือกเพลงจากสัญญาณบลูทูธครับ
พร้อมยังครับพี่น้องพร้อมยังพร้อมยัง และทีนี้เราขอสวัสดีและขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะวงความบันเทิงกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่ได้ตัวนี้ หาหลอดไม่ได้
ขณะนี้คุณกำลังฟังวัดหมอเรดิโอ
ก็แปลงสัญญาณบลูทูธ ใส่เข้าไปจะสเตอริโอเครื่องนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมร้านช่างเต่าบ้านหม้อครับ ขอบคุณครับ